ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้มีเพื่อนๆท่านไหนที่เป็น มืออาชีพหรือเก๋ากึกกับการทำนาข้าวมาบ้างครับถ้าเพื่อนๆอยู่ในขายของคนกลุ่มที่มีประสบการณ์ในการทำนามาแล้วปิดคลิปเลยครับปิดคลิปนี้เลยคลิปวิดีโอนี้ไม่มีความจำเป็นครับเพื่อนๆนะผมทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นให้เพื่อนๆน้องๆหลายๆคนที่เริ่มต้นทำนาครั้งแรกในชีวิตเลยหรือยังไม่มีประสบการณ์มากพอกับการทำนาข้าวเลยเรื่องนั้นก็คือเรื่องทำไมข้าวล้มแล้วเม็ดข้าวถึงลีบ เรื่องนี้เป็นปัญหาโลกแตกเนาะเพื่อนๆเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าผมทำไมถึงเตือนเพื่อนๆหลายๆคนว่าเอ้ย8 9ระวังนะทำแล้วในช่วงวิกฤตน้ำมันอาจจะเจอเรื่องปัญหาน้ำท่วมได้ลมมรสุมพายุแรงๆช่วงที่ข้าวโน้มรวงปลายรวงเริ่มเหลืองแล้วอาจจะเจอกับเรื่องของอะไรเรื่องของข้าวล้มได้รวงจมน้ำได้แล้วก็มีอะไรอีกอะมีหลายๆสายพันธุ์เลยครับเพื่อนๆเรารู้แล้วล่ะว่าข้าวกลุ่มไหนเนี่ยมันมีความเสี่ยงมันมีปัญหาเรื่องของข้าวล้มวันนี้เรามารู้สิว่าแล้วทำไมเราถึงกลัวว่าข้าวมันจะล้มทำไมเราถึงกลัวมันเป็นเพราะอะไรเราถึงต้องกลัวมันแบ่งออกเป็น2เคสเคสแรกคือข้าวกำลังตั้งท้องแต่ล้มเคสที่2ก็คือช่วงที่กำลังชูรวงอะกำลังชูรวงแต่รวงยังไม่แตกนะกำลังชูรวงเลยยังผสมเกสรในรวงไม่สมบูรณ์แล้วล้มในกรณีที่ข้าวช่วงท้องหรือออกโพเพเงี้ยโพเพคือไม่ใช่ว่า 40-50% นะครับเพื่อนๆโพเพนี่โพเพในความหมายของผมนี่คือประมาณ 3% 2% อะไรอย่างเงี้ยข้าวกลุ่มนี้ถ้าเกิดว่าล้มนะช่วงนั้นนะแล้วไม่มีน้ำนะเพื่อนๆนะพื้นน้ำไม่มีน้ำแช่นะเดี๋ยวเขากระดกคอรวงขึ้นมาอย่างนี้ครับกระดกขึ้นมาอย่างภาพเนี้ยอย่างภาพเนี้ยมันจะกระดกมาแบบนี้เลยถ้าล้มแบบนี้ไม่ต้องกังวลครับถ้าคุณระบายน้ำออกได้ไม่ใช่ปัญหานะอันนี้สรุปเลยไอ้ข้อนี้นะคือยังไงก็ข้าวก็เต็มเม็ดได้ข้าวก็ผสมเกสรได้ปกติครับแต่ไอ้ในกรณีหลังนี่สิเพื่อนๆกรณีที่ชูรวงมาแต่รวงยังไม่แตกยังผสมเกสรไม่สมบูรณ์อาจจะผสมได้บ้างบางส่วนแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือผสมไม่ได้นะในกรณีอย่างนี้ผมบอกเลยนะกรณีอย่างนี้มันจะเป็นรวงขาวรวงขาวไม่ได้เป็นทั้งรวงมันจะเป็นเฉพาะช่วงตั้งแต่หลังปลายรวงลงมาถึงกกรวงอันนี้จะเป็นรวงขาว 90% เลยจะเป็นรวงขาวปลายรวงได้เม็ดแต่กกรวงเป็นรวงขาวหมดเลยทำไมถึงเป็นอย่างนั้นข้าวกลุ่มนี้ถ้าล้มแล้วไม่กระดกคอรวงครับเพื่อนๆไม่กระดกคอรวงล้มแล้วล้มเลยครับข้าวกลุ่มนี้นะล้มแล้วล้มเลยทีนี้ทำไมมันถึงล้มแล้วข้าวถึงเป็นเม็ดขาวเหตุผลเพราะงี้ครับเพื่อนๆใบข้าวอ่ะที่ข้าวต้นข้าวมันล้มใบข้าวมันทับถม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 กันอย่างเงี้ยอย่างนี้รวงใช่ไหมครับใบข้าวก็ทับทับทับกันเป็นชั้นแล้วมันก็ทับทับมันคล้ายๆโดมิโนอ่ะต้นข้าวเวลามันล้มมันจะคล้ายๆโดมิโนมันจะส่านส่านส่านทับกันไปอย่างเงี้ยที่นี่ปัญหาคือเวลากระเปาะของเกสรตัวผู้มันแตกอ่ะเพื่อนๆ มันไม่สามารถไปผสมกับดอกตัวเมียได้อย่างสมบูรณ์อยากรู้ไหมครับว่าทำไมมันถึงผสมได้ไม่สมบูรณ์ทั้งที่จริงๆแล้วกระเปาะเกสรตัวผู้มันก็สามารถแตกดอกตัวเมียมันบานได้เราก็เห็นว่ากระเปาะเกสรตัวผู้มันชูออกมาแต่ทำไมมันถึงเป็นรวงตายใช่ไหมครับเหตุผลเพราะว่าเหตุผลมันมาจากเรื่องอย่างนี้ครับเพื่อนๆเหตุผลมันมาจากเวลาดอกตัวเมียมันบานเวลาดอกตัวเมียมันบานมันถึงเวลามันต้องบานนะเพื่อนๆนะบานตัวผู้ก็ออกแล้วกระเปาะของเกสรตัวผู้มันก็เลิกมันก็แตกใช่ไหมครับพอมันแตกปุ๊บใบข้าวอ่ะเพื่อนๆมันไปปิดดอกตัวเมียแล้วเรนูของเกสรตัวผู้มันจะไปผสมกับดอกตัวเมียได้ไหมได้แต่มันก็ไม่สมบูรณ์เนี่ยเอาไปใช้กับข้าวได้ทุกสายพันธุ์เลยนะจำ keyword นี้ไว้นะครับการผสมเกสรข้าวต้องอาศัยกลไกทางธรรมชาติอยู่2เรื่องเรื่องที่1คือลมเรื่องที่2คือแมลงครับเราจะอาศัยกลไก2กลไกนี้แล้วมันลมอย่างเงี้ยเพื่อนๆมันจะอาศัยลมได้ไหมล่ะมันทับอย่างเงี้ยมันจินตนาการเหมือนการทำหมันเหมือนการทำหมันดอกตัวเมียครับมันคล้ายๆอย่างนั้นเลยเพื่อนๆคือเคยเพื่อนๆเคยทำหมันดอกตัวเมียไหมเคยไหมครับหนีบเกสรตัวผู้ออกหนีบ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 ออกให้หมดเลยเราไม่ต้องผสมอะเม็ดข้าวเม็ดนั้นนะพี่เพื่อนๆมันจะเป็นเม็ดขาวขาวโพลนเลยขาวคล้ายๆนอนกอคล้ายๆเลยเหมือนกันเลยครับเหมือนกันเลยมันจะขาวโพลนอย่างนั้นเลยแต่ไม่มีอาการเน่าไม่มีอาการแห้งไม่มีอาการเป็นคอรวงช้ำไม่มีอาการลาลักษณะเขาจะเป็นแบบนั้นเลยพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆว่าปัญหาข้าวล้มเนี่ยทำไมเราถึงเป็นกังวลแล้วก็ซีเรียสกันมากเราถึงไม่ค่อยอยากจะเจอกันในนาต้นสายปลายเหตุมันมาจากเรื่องนี้แหละครับเรื่องของการผสมเกสรนี่แหละพอมันผสมเกสรไม่สมบูรณ์มันก็จะส่งผลทำให้ข้าวมันเป็นรวงขาวเม็ดขาวอ่ะเพื่อนๆขาวคือไม่เต็มเลยนะอ่ะยังไม่จบนะครับเพื่อนๆมันมีกรณีอย่างนี้ด้วยมันมีกรณีที่ว่าข้าวผสมชูรวงผสมเกสรได้นะข้าวชูรวงผสมเกสรได้ปกติเลยเพื่อนๆแต่บังเอิญล้มปุ๊บแล้วต้นบนทับต้นล่างต้นบนทับต้นล่างสานทับกันไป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 อย่างเงี้ยเรารู้สึกเหมือนข้าวเรามันจะเต็งนะแต่ไม่มีน้ำหนักทำไมถึงไม่มีน้ำหนักเหตุก็มาจากเรื่องของกระบวนการผลิตพลังงานมันหายไปครึ่งนึงเลยครับเพื่อนๆมันหายไปตรงไหนมันหายไปตรงส่วนที่ทับเนี่ยถูกทับต้นข้าวที่มันถูกไอ้ต้นบนทับไว้ครับมันไม่ได้รับแสงพอมันไม่ได้รับแสงปุ๊บกระบวนการผลิตพลังงานก็จะหายไปพอมันหายไปปุ๊บมันก็ทำให้ศักยภาพในการผลิตแป้งที่เกิดจากกระบวนการสังเคราะห์แสงมันก็ด้อยลงพอมันด้อยลงเสร็จปุ๊บเราจึงเห็นว่าข้าวที่ผสมเกสรติดสมบูรณ์ก็จริงอยู่แต่ทำไมไม่มีน้ำหนักเข้าใจปะเคลียร์ไหมวันนี้เคลียร์ไหมครับนี่คือเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเลยที่อยากจะหยิบยกยอดสรุปเอามาอธิบายให้เพื่อนๆฟังในคลิปวิดีโอเรื่องทำไมต้นข้าวล้มแล้วเราถึงเป็นกังวลเพราะอะไรและทำไมหลังจากที่ข้าวล้มแล้วเนี่ยทำไมมันมักจะเป็นรวงข้าวจะเป็นหลักจะเป็นส่วนใหญ่โดยเฉพาะไอ้ที่มันถูกทับถมลงอยู่ชั้นล่างแล้วก็ในกรณีที่ต้นข้าวหนาๆด้วยและปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลมันก็มาจากเรื่องพวกนี้ครับ